ตอนที่สองร้อยสิบสี่ถ้าจะตายก็ตายด้วยกัน เหตุใดหลินเว่ยเว่ยไม่อยากปีนขึ้นมาแต่รอบกายล้วนเป็นพื้นที่โล่งทั้งสิ้นแม้แต่กิ่งไม้หรือก้อนหินก็ไม่มีนางพลาดแล้วเมื่อครู่ไม่น่ามั่นใจมากเกินไป นี่ก็เข้าสู่ช่วงปลายฤดูใบไม้แล้วบนหุบเขามีลมพัดแรงแต่มีหยดเหงื่ออุ่นๆบนใบหน้าบัณฑิตหนุ่มหลินเว่ยเว่ยสังเกตเห็นร่างกายกว่าครึ่งที่ลอยเคว้งอยู่กลางอากาศและค่อยๆถลายลงมาแววตานางจึงเปื้อนไปด้วยความเศร้าโศกแห่งความผิดหวังมือที่จับมือบัณฑิตหนุ่มไว้จึงค่อยๆคลายออก เจียงโม่หานรู้ว่านางต้องการทำสิ่งใดเขาจึงมองนางอย่างดุดันข้าขอออกคำสั่งจงจับมือข้าให้แน่นเสี่ยวเว่ยเด็กดีเชื่อฟังข้าเถิดยังไม่ถึงอึดใจสุดท้ายห้ามยอมแพ้เด็ดขาดจับมือข้า หลินเว่ยเว่ยส่ายหน้าเจียงโม่หานปล่อยข้าเถิดข้าตายคนเดียวย่อมดีกว่าสูญเสียสองชีวิตเจ้าต้องสอบซิ่วใช้สอบจอหงวนเพื่อแสดงความสามารถและความทะเยอทะยานในอนาคตน้าเฟิงยังรอเจ้าอยู่ที่บ้านปล่อยมือเถิด ใช่เขาวางแผนชีวิตไว้แล้วว่าชาตินี้จะอาศัยสติปัญญาของตนสอบจอหงวนทำให้มารดามีชีวิตสูงส่งขึ้นจากนั้นก็ค่อยๆเดินไปสู่ตำแหน่งที่อยู่ใต้คนผู้เดียวแล้วเด็กตัวแสบที่รู้จักแต่ยั่วโทสะทั้งวันคู่ควรให้เขาต้องเสี่ยงอันตรายเช่นนี้หรือ ถ้าเป็นตัวเขาในชาติก่อนจะต้องเลือกปล่อยมือนางโดยไม่เสียดายแม้แต่น้อยหรือแม้แต่แววตาแห่งความเห็นใจก็ไม่มีให้นางด้วยหากเป็นตัวเขาในชาติก่อนตอนที่นางตกสู่ก้นเหวเขาไม่มีทางเอื้อมมือไปช่วยแน่ แต่ว่าเขาโดนสิ่งใดเข้าสิงหรือไม่เหตุใดตอนที่ตนกำลังจะถูกลากลงไปก็ยังจับมือนางไม่ยอมปล่อยเหตุใดพอคิดว่านางตกเหวโดยไร้ความช่วยเหลือหัวใจของเขาก็รู้สึกเจ็บปวดขึ้นมา เสี่ยวเว่ยอดทนต่ออีกหน่อยไม่แน่ว่าอาจมีคนเดินผ่านมาบางทีหลีชิงอาจจะมาเจ้าอย่าได้พูดเช่นนั้นจนกว่าถึงอึดใจสู่ได้ทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้อย่ายอมแพ้ตกลงหรือไม่เจียงโม่หานเริ่มรู้สึกว่ามือของตนไม่ใช่ของตนอีกต่อไปแขนก็ค่อยๆหมดแรงแต่ยังกัดฟันแน่นและจับข้อมือของหลินเว่ยเว่ยไว้ เจียงโม่หานข้าชอบเวลาโดนเจ้าเรียกว่าเสี่ยวเว่ยและนี่อาจเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้ยินหลินเว่ยเว่ยกล่าวพร้อมทอดถอนใจ เจียงโม่หานจึงรีบพูดว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายได้อย่างไรรอให้เจ้าขึ้นมาก่อนข้าจะเรียกเจ้ากี่ครั้งก็ได้เสี่ยวเว่ยเสี่ยวเว่ยเสี่ยวเว่ยจับมือข้าไว้ เจียงโม่หานไม่มีประโยชน์หรอกที่นี่เป็นยอดเขาห่างไกลผู้คนจะมีคนผ่านมาเห็นได้อย่างไรวันนี้หลี่ชิงไปส่งสินค้าที่เขตเริ่นอันตั้งแต่เช้าแล้วเจ้าลืมหรือหลินเว่ยเว่ยทำลายความหวังในใจของเจียงโม่หาน ทันใดนั้นเสียงของหลินเว่ยเว่ยก็แปรเปลี่ยนเป็นเล็กแหลมรีบปล่อยมือเจ้าจะตกลงมาแล้ว เสียงของนางเพิ่งเงียบลงบริเวณเอวของเจียงโม่หานก็หลุดออกจากขอบหน้าผาเวลานี้ถ้าเขาปล่อยมือของหลินเว่ยเว่ยแล้วคว้าวัชพืชที่อยู่ริมหน้าผาเอาไว้บางทีเขาอาจยังมีโอกาสได้กลับขึ้นไปแต่ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยวมือที่จับหลินเว่ยเว่ยก็ยิ่งแน่นกว่าเดิม เจียงโม่หานเจ้าโง่หลินเว่ยเว่ยจ้องบัณฑิตหนุ่มเขาจะตกหน้าผาไปกับนางทำให้นางต้องตวาดใส่เขา เจียงโม่หานขยับริมฝีปากดูเหมือนว่าเขากำลังพูดบางสิ่งบางอย่างแต่ก็โดนลมภูเขาพัดปลิวไป เนื่องจากเจียงโม่หานเป็นผู้ชายน้ำหนักของเขาจึงมากกว่าหลินเว่ยเว่ยเล็กน้อยความเร็วในการร่วงลงมาจึงมีมากกว่าในเวลานี้หลินเว่ยเว่ยคว้ามือเรียวยาวของเขาไว้เมื่อสูดหายใจเข้าลึกนางก็ไม่ตื่นตระหนกแม้แต่น้อยนางใช้มืออีกข้างหนึ่งงอคว้าโอกาสที่เหมาะสมไม่ว่าจะเป็นการเอื้อมไปจับใช้แขนหรือใช้ข้อศอกดันตามหน้าผานางพยายามใช้ทุกวิถีทางเพื่อลดความเร็วการตกของทั้งสองคนหรือหาโอกาสรอดเท่าที่ทำได้ ผ่านไปไม่นานมือแขนและข้อศอกก็เต็มไปด้วยเลือดเหมือนว่านางไม่ได้รู้สึกถึงความเจ็บปวดและยังหาทางรอดแบบไม่ยอมแพ้เพราะเวลานี้ในมือนางไม่ได้มีเพียงชีวิตของตนเท่านั้นแต่ยังกุมชะตาชีวิตของบัณฑิตหนุ่มไว้ด้วย โชคดีที่ตกมาได้ไม่กี่สิบหนีมือของนางก็คว้าเข้ากับต้นสนเก่าแก่ซึ่งงอกออกจากข้างหน้าผาทำให้ร่างของทั้งสองหยุดลงณตรงนั้นแต่ในขณะเดียวกันกิ่งสนก็แทงเข้าไปในเนื้อของนางด้วยเลือดจึงค่อยๆไหลย้อมแขนเสื้อของนาง ดวงตาที่ชอบโค้งมนเหมือนเสี้ยวพระจันทร์บัดนี้กลายเป็นดวงตาผลชิงกลมโตเพื่อค้นหาไปตามหน้าผา ทันใดนั้นใบหน้าของนางก็มีรอยยิ้มผุดขึ้นเล็กน้อย นางก้มหน้าลงพร้อมสบตากับดวงตาที่สว่างไสวเหมือนดวงดาวและแสงจันทร์ มีสติอยู่หรือดีมากระหว่างที่ร่วงลงมาบัณฑิตหนุ่มไม่ส่งเสียงแม้แต่น้อยหลินเว่ยเว่ยจึงเข้าใจผิดว่าเขาหมดสติไปแล้วในเมื่อมีสติอยู่ก็จัดการง่ายเจ้าเห็นก้อนหินใหญ่ที่ยื่นออกมาทางนั้นหรือไม่เจ้าไปยืนบนหินก้อนนั้นแล้วเอื้อมมือจับกิ่งไม้ด้านข้างเอาไว้เข้าใจหรือเปล่า เข้าใจเจียงโม่หานเงยหน้ามองมือซ้ายที่เปื้อนเลือดของหลินเว่ยเว่ยและพยักหน้าให้นาง ต้นสนนี้รับน้ำหนักได้ไม่นานถ้าไม่สำเร็จก็ยอมรับชะตากรรมบัณฑิตน้อยเจ้ากลัวหรือไม่หลินเว่ยเว่ยยกยิ้มมุมปากแล้วถามอย่างติดตลก เจียงโม่หานเหลือบมองอีกฝ่ายนี่คือเวลาอะไรยังจะล้อเล่นอีกเขาจึงกล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมเจ้ายังไม่กลัวแล้วข้าจะกลัวอันใด ทันใดนั้นหลินเว่ยเว่ยก็ออกแรงที่มือซ้ายเพื่อแกว่งตัวเจียงโม่หานกลางอากาศราวกับเล่นชิงช้า เล็งได้ที่แล้วไปขณะพูดหลินเว่ยเว่ยก็ปล่อยมือจากเจียงโม่หานที่แกว่งเป็นลูกตุ้มกลางอากาศแล้วตัวเขาก็ตกไปบนก้อนหินที่หลินเว่ยเว่ยเล็งไว้จริง เขารีบคว้าจับต้นไม้ตายที่อยู่ด้านข้างเมื่อปรับตัวได้แล้วเขาก็หันมามองหลินเว่ยเว่ยทว่าสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปแล้วรีบตะโกนมาทางหลินเว่ยเว่ยว่าเร็วรีบกระโดดมาเร็ว เศษหินเหนือศีรษะเข้าดวงตาของหลินเว่ยเว่ยแต่นางไม่มีเวลาปัดออกเพราะรู้ว่ารากที่ยึดกับหน้าผาของต้นสนเริ่มหลุดออกแล้ว นางจึงหลับตาและกระโจนไปทางบัณฑิตหนุ่มอย่างเด็ดเดี่ยว โชคดีที่นางคำนวณระยะทางได้ดีเท้าของนางเหยียบลงพื้นแต่เหมือนสายลมคิดเป็นศัตรูกับนางเมื่อร่างกายไม่สมดุลสายลมก็เหมือนความซวยซ้ำซวยซ้อนมือของหลินเว่ยเว่ยกวัดแกว่งหลังจากนั้นก็เอนไปยังพื้นและล้มลงในที่สุด ทันใดนั้นเอวของนางก็ถูกกระชากและทั้งกายก็จมเข้าสู่อ้อมกอดแสนอบอุ่นพร้อมลมหายใจที่เย็นเยือกนางกอดตอบตามสัญชาตญาณทั้งสองคนแนบชิดเข้าด้วยกันกอดอย่างไร้ระยะห่าง ทั้งสองชาติสองภพนี้เป็นครั้งแรกที่หลินเว่ยเว่ยได้ใกล้ชิดกับผู้ชายมากขนาดนี้ใบหน้าของนางจึงร้อนเหมือนไข่ทอดใหม่ร่างกายบิดไปมามือก็อยากจะผละออกเช่นเดียวกัน